ปอดแหกทุกช่อง อาจารย์อานนท์ขอดีเบตจักรภพ ทักษิณโกงชาติหรือไม่ ไม่มีช่องไหนกล้ารับ จากกรณีดราม่านะคะจักรภพเพ็ญแขค่ะ คนใกล้ชิดของทักษิณชินวัตรจะไปจัดรายการในช่องทีวีที่เคยออกตัวต่อต้านระบบทักษิณก็เลยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งด้านที่เห็นด้วยแล้วก็คัดค้านกันอย่างมากมายค่ะจักรภพออกมายอมรับค่ะว่าการร่วมงานกับสื่อที่ฐานคนดูมีจุดยืนต่างจากตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นความท้าทาย แต่ก็เชื่อว่านี่คือโอกาสที่จะเปิดการสนทนากับกลุ่มที่ปกติอาจจะไม่ได้สนใจรับฟังมุมมองอื่น พร้อมกับย้ำค่ะว่าเนื้อหารายการเนี่ยจะเน้นประเด็นต่างประเทศ ไม่มีการพูดถึงการเมืองไทยโดยตรง เชื่อในความสำคัญของการสร้างสังคมที่เปิดกว้างทางความคิด เพื่อลดการแบ่งแยกทางการเมืองที่กินเวลามานานเกือบ ยี่สิบ ปี ขณะที่จักรภพพยายามจะอธิบายนะคะว่าเจตนาของตนเนี่ยต้องการที่จะสลายขั้วก้าวข้ามความขัดแย้งของกลุ่มคนที่ชอบทักษิณกับคนที่ต่อต้านทักษิณนะคะ โดยกล่าวว่าทัวร์ลงเป็นส่วนหนึ่งของกระแสในยุคนี้ แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งที่เขาสนใจก็คือความคิดเห็นที่มีเหตุผลแล้วก็สร้างสรรค์ พร้อมเปิดใจรับฟัง โดยมีเป้าหมายหลักก็คือใช้โอกาสนี้ในการเชื่อมโยงคนไทยทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะแตกต่างกันเพียงใด กระตุ้นให้คนไทยปรับตัวแล้วก็ร่วมมือกัน เพื่อสร้างประเทศไทยที่แข็งแกร่ง แล้วก็สามารถแข่งขันในเวทีโลกได้ ความเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะต้องใช้เวลา แต่หากทุกฝ่ายเปิดใจแล้วก็ร่วมกันอนาคตประเทศไทยที่มีความสามัคคีก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ล่าสุดค่ะทางด้านของดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์จุดยืนเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของนายจักรภพเพ็ญแขนะคะ ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวดังต่อไปนี้ค่ะ บอกว่ามีสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง พยายามจะติดต่ออานนท์มาเพื่อให้ไปดีเบตกับคุณจักรภพเพ็ญแขในหัวข้อ จะทำให้คนล้มเจ้ากลับมาจงรักภักดีได้หรือไม่อะไรทำนองนี้ ผมก็มองบางอย่างออก ก็เลยเสนอกลับไปว่าผมพร้อมไปดีเบต แต่ขอสามหัวข้อนี้ ผมพร้อมดีเบตเต็มที่ หัวข้อแรก ทักษิณชินวัตรโกงชาติหรือไม่ หัวข้อสอง ทักษิณชินวัตรขายชาติหรือไม่ หัวข้อสาม ทักษิณชินวัตรจงรักภักดีจากใจหรือไม่ จริงๆอยากจะเพิ่มหัวข้อที่สี่ ทักษิณชินวัตรครอบงำพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลหรือไม่ ผมคิดว่า สามสี่ หัวข้อนี้จะมีคนสนใจอยากจะชมมาก แล้วก็คุณจักรภพเพ็ญแขกันน่าจะดีเบตในหัวข้อเหล่านี้ได้ดี เพราะใกล้ชิดกับระบอบทักษิณมายาวนาน ทางสถานีโทรทัศน์แจ้งว่าสุ่มเสี่ยงเกินไป ผมกลับคิดว่าไม่ได้สุ่มเสี่ยง เพราะทักษิณชินวัตรเป็นบุคคลสาธารณะที่ส่งผลกระทบต่อบ้านเมืองมากที่สุด อีกทั้งยังมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่นายทักษิณชินวัตรฟ้องว่านายสุเทพเทือกสุบรรณหมิ่นประมาทมาแล้ว แต่ศาลฎีกาตัดสินยกฟ้อง อยากฟังดีเบตหัวข้อไหนครับ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ คิดว่าจะได้ฟังกันไหมครับ